ใช่แมม ยิง
ก็
โอ้
วางยังตัน
แป๊บนึง
ตายตัวนึง
โอ้ยตัวเองอยู่ไหนพอรู้ไหม
ไม่ใช่
แถวแถวในซ้าย
มั้ง หรือไม่ก็รถ
ใช่ ตาย
อ้าวไม่ทำเลยเลยไหม
เฮ้ยตัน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 
ยิงมันเออ ยิงเป็น
โอ้
แม่
เมื่อกี้เห็นนะไม่เห็นนะเมื่อกี้
ไอ้ต้องใช้ปืนตุดแม่ยิงให้โดน
เราเห็นแต่เราไม่ได้
เออ
เออเยี่ยมมาก
เออเอาว่ะ
เกกัน
นี่การเลย
ปืนตุดแม่
ลูกเลยเมื่อกี้กระสุนไม่เปลี่ยนปืนมันเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนแล้วเปลี่ยนปืนเป็นปืนแมมแล้ว
โอ้โอ้ ก็เปลี่ยนปืนก็
มันเจอเรา
กาดเลยกาดเลยเรากาดเลย
โอ้ย
เออ
โอ้ย
โดนหัวเน้นๆเลย
ยิงหา273นัดในด่านนี้ใครเขายิงหาแล้ววะ
มีเอ็มซีโม่ยิง323นัด
เลยด้วย
ใช่ซีทีแม่งเราไม่รู้
ดีที่
โอ้ย
ว่าอยู่ซีที
ลอง
ซีทีลองเลยล่ะ
เอ้ยไม่ใช่ซีทีพูดผิด
นี่นี่นี่
นี่ ออปะทะ
cover คู่โอ้โห
เอ้ยถ้าแพ้เมื่อกี้
จะไปทางไหนเนี่ย
ข้างบน
โอ้
เฮ้ยตอนเมื่อกี้360องศา เอาสมองอะ เราแฟดเข้าซ้ายกัน
ไว้หลัง
ตาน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  เอาเก้ายิงครับ
กูโดนไฟใครวะ
อันนี้ตันลืมเปิดไมค์เลย
มัน อยู่อันนี้มันอยู่บี
ใช่เปิดไหม
เราก็ว่าทำไมเองเงียบอย่างปกติเองจะต้องพูดละ
เออใช่ทำไมไม่พูด
แปดเนี่ยแปดใส่มา เอาโชว์เราสะโพก
มีดดีกว่ามีดมีดตานมีดเรามันเดินมา
มี90นะเจ้าเอาจริงเหรอ
เก้ารอ
ตันยิงโคตันยิงโคตัน เอ๊ะ
ดูยิง
จะยิงเก้าอ่ะ
ตาเผามัน
เอ้ยตัน
ตา เดี๋ยวไม่รอดตา
เราไม่ได้วางจุดที่มันบอม
เออ
เออ